เช้านี้ฝนตกครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้ผมจะไปสอบถาม นักปั่นจักรยานว่า ปั่นจักรยานมานานหรือยัง ปั่นเพื่ออะไร
เพื่อสุขภาพครับปั่นมา10 กว่าปีแล้วครับ
วันนี้ปั่นท่ามกลางสายฝนครับ ฝนตกมาหน่อยนึงครับ แถวนี้แหละ สวัสดีครับ เช้านี้ผมอยู่ที่จังหวัดระยองอีกเช่นเคยครับ แต่ว่าเจอฝนนะเช้านี้ เจอฝนเลยต้องหลบฝนนิดนึง เริ่มปั่นจากแถวบ้านแรงนะครับ บ้านแรง อำเภอเมืองระยองนะครับ ว้าวมีวี่แววว่าวันนี้อากาศจะร้อนครับ แต่เช้านี่อบอ้าวไปหน่อยนึงฝนตกมา รอบหนึ่งละ ฝนมาอีกแล้วครับ ระลอกสอง ตอนนี้ขึ้นเนินเฉลิมพระเกียรติครับ เป็นเนินที่ท้าทายเหมือนอีกจุดหนึ่งเหมือนกัน สำหรับมือใหม่ <laughs> อย่างผมนู่นนะครับ นิดนึง นิด จึง โอ้ ยังไปได้เลยเมีย เบรกกัน นานๆมาที ขึ้นเนินไม่ไหว จอดพัก ดื่มน้ำกันครับ โน่น ปลาสิเข้าไปโน่นแล้ว72 ปีแข็งแรงกว่าผม ตรงนี้เป็น โรงเรียนเฉลิมพระเกียรตินะครับ อยู่ที่ระยอง จะเป็นโรงเรียนที่อยู่ เป็นเขาขึ้นมา เนินเขาสูงครับ นักปั่นก็จะ มาปั่นกัน มีทั้งนักปั่นมีทั้งนักวิ่ง ออกกำลังกาย เช้าๆจะมี คนมาออกกำลังกายกันเยอะ นี่ครับนักปั่นทีมชาติ <laughs> กี่รอบแล้วครับ โอ้ ขาผมเดี้ยงแล้ว คนที่ปั่นจักรยานส่วนใหญ่ก็จะมีอุปกรณ์ ที่จำเป็นนะครับ อันดับแรกก็จะเป็นพวกไฟนะ เนี่ยไฟ สำหรับ ใช้ในตอนเช้าๆหรือตอนเย็นนะครับ ก็จะมีหลายจังหวะ เหมือนตัวเนี้ยอีกอันหนึ่ง ที่สำคัญก็คือเกไมนะครับ เรือนไมตัวนี้ อันนี้ที่นิยมก็จะเป็นของ ยี่ห้อเนี้ย Cat Eye ตัวนี้เป็นแบบ เป็นไวเลสนะครับไม่ใช้สาย Cat Eye พวกนี้ก็ไม่แพงครับ ใช้คู่กับนี้ อุปกรณ์คู่กันกับ ไมค์ข้างบนนะครับไฟท้ายไฟหลังตรงนี้ครับ เพื่อให้สัญญาณคนที่อยู่ด้านหลัง เขาได้เห็นเราอย่างปลอดภัยนะครับ นี่ก็ไฟ ติดไว้ตรง คานอ่านตรงนี้ นะครับ แล้วก็ปั่นก็ควรจะมีน้ำนะครับพกน้ำมาด้วยเนี่ย พกน้ำมาด้วยนะครับ มีที่ ยึดขวดน้ำนะครับตัวหนึ่งก็เป็น ตัวนี้กระจกสองท้ายสองหลัง นะครับเพื่อความปลอดภัยเวลา เรามองข้างหลังนะครับ ก็จะสะดวกหน่อยเห็นรถอยู่ด้านหลัง จะได้ไม่ต้องหันหน้าไปด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็สำคัญนะ เนี่ยกระจกสองหลังนะครับ ที่เป็นอุปกรณ์ขายดีจุดหนึ่งก็คือตัว stem ตัวนี้ครับ stem คือช่วงคอตัวนี้มันจะมีหลายระยะนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้ ตามความเหมาะสมของสรีระร่างกาย ตัวหนึ่งที่เปลี่ยนกันบ่อยก็คือ อานนี่แหละครับเนี่ย มีหลายทรง แล้วแต่ความถนัดแล้วแต่ความนิ่มความแข็งความเหมาะกับคนของเราครับ ก็เลือกให้ถูก สไตล์ของตัวเองครับ
มาทุกอาทิตย์ค่ะเสาร์อาทิตย์ <laughs> ค่ะ
เสาร์อาทิตย์ อ๋อ ปั่นวันหนึ่งได้กี่โล
ประมาณ30 โลกว่าๆ
30 โลโอ้เก่งเนาะ
<laughs> อายุเยอะแล้วค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วครับเยอะแล้ว
59แล้วค่ะ
อ๋อ59โอ้ยังวัยรุ่นอยู่
เพิ่งเป็นสาวเองเพิ่งเป็นสาวเอง
<laughs> วัยรุ่นอยู่
สาวเหลือน้อยค่ะแข็งแรงดีค่ะ
สุขภาพแข็งแรงปั่นมาหลายปีแล้วหรือว่า
2 ปีค่ะตั้งแต่ 2 ปีค่ะเพิ่งเริ่มปั่นนะคะ
อ๋อ 2 ปี ใช้เสือหมอบหรือเสือภูเขา
ไฮบริด
ถึง 5 ถึง 6ครับ
ปี
ครับ
หรือเดือน
ปี ปีครับ
<laughs> แข็งแรงแล้ว ปั่นไกลสุดได้กี่โลครับ
สะพานแหลมสิงห์ประมาณ200
โอ้200โอ้
แต่กลับถึงบ้านกลับถึงระยอง5 ทุ่มครับ
อ๋อคือไปเรื่อยๆใช่ไหม
ไปบ้างตายบ้างจอดบ้าง
ปั่นจักรยานมันดียังไงบอกคุณผู้ชมหน่อย
พุงหายครับ
พุงหาย นี่ไม่มีพุง
ครับ
แล้วก็หัวใจเนาะ
ครับ
พี่ใช้อุปกรณ์อะไรมั่งปั่นจักรยาน
เดิมๆทั้งหมดเลย
เดิมๆใช้จักรยานอะไรครับ
จะ
แพงไหม
แต่ก่อนใช้จาว่าอยู่ครับ
อ๋อ ตอนนี้ใช้
ตอนนี้ใช้เทรคภูเขา
เทคอ๋อคันนี้นะคันนี้ป่ะ
ครับ
เทคคันนี้เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อปั่นดี
ก็ดีครับ
ไม่ปั่นหมอบหรอครับ
ก็กำลังเล็งๆตอนนี้กำลังเล็งหาอยู่ครับ
กำลังเล็งๆอยู่
เออเฉลาครับ
<laughs> พี่เฉลา
ครับ
ปั่นมานานยังครับ
2 ปี
2 ปี
ครับ
เพราะอะไรถึงมาปั่นจักรยาน
โอ้ ชอบออกกำลังกายอ่ะ เห็นก็ปั่นก็เลย ลองดูแล้วก็ชอบอ่ะ <laughs> ลองชอบ
บางคนบอก ปั่นจักรยานมันต้องใส่ชุดใส่อะไรพวกนี้อุปกรณ์เนี่ย
ครับ
มันแพงไหมบางคนบอกไม่มีตังค์
โอ้ถูกถูกก็มี
ถูกๆก็มีนะ
<laughs> ถูกถูกก็มี
พวกหมวกพวกเนี่ยนะอุปกรณ์
อ๋อไม่ต้องแพงไม่ต้องแพง
ก็ไม่แพงนะผมว่านะ
อ่า ไม่แพงครับไม่แพง
ปั่นได้
เออ
ทุก
เราเสาร์อาทิตย์
ยังทำงานอยู่ไหมครับ
ยังทำงานอยู่
อ๋ออายุเท่าไหร่แล้วทศ
59ไง
59อ๋อรุ่
อีก3 เดือน60แล้ว
นเดียวกันแหละผมก็เหมือนกัน
ครับ
รุ่นนี้ต้องออกกำลังกายนะ
เอาออกครับครับ
ระบบ ไหลเวียนของร่างกายพวกอะไรพวกนี้
พอดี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  ดีดีน้ำหนักลงไป
พอปั่น 2 ปีแล้วทุกอย่างดีขึ้นไหม
น้ำหนักลงไป8
รู้สึก
โลเนี่ย
อ๋อน้ำหนักลง8 โล
อ่า นี่ลงแล้วนะ
ดีดีนี่ก็ ปั่นบ่อยไหม
อ๋อ
ออก
2 วันเสาร์อาทิตย์วันหยุด
วันหยุด ทำงาน
ทำงานอยู่
จันทร์ถึงศุกร์
ครับผม
อ๋อโอเคโอเค อ๋อคุณหมอยังปั่นเลย <laughs> ดีแล้วส่วนใหญ่คุณหมอมีไปรักษาคนอื่นนะ ใช่ไหมคุณหมอ
ครับครับ
ต้องถามเนี่ยหมอตัวจริง
โอ้
หมอใช้จักรยานอะไรครับ
ผมใช้ธรรมดาทีเน็ก
ทีนเอ็ก
ถูกๆนี่แหละถูกๆนี่แหละ
อ๋อโว้ยนี่อีกท่านหนึ่งเนี่ย
ฮะ แก่แล้วไม่อยากมองคนแก่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เหนื่อยยังครับวันนี้เมื่อยยังครับ
ฮะ ก็ เขาแก่ขนาดนี้เขามีความอดทนสูง
นี่ผมพาดูอุปกรณ์การปั่น
ไม่ผมอดทนเลยผมทำยังไง
ผม
เมียก็เยอะ
มีอุปกรณ์ปั่นจักรยานครับเนี่ย แพงไหมนี่ตัวนี้กามิน
ก็ประมาณ30,000นะ
ประมาณ 30,000โอ้นี่เล่นของแพง
ซื้อมา
บ้านค่ายนั้น
ทำไมถึงปั่นจักรยานครับ
อ๋อ เพื่อสุขภาพ
เพื่อสุขภาพ หรือว่าเมียบังคับ
สุขภาพดีไม่มีขาย
ครับ
อยากได้ต้องสร้างเองนี่เขาเป็นคู่หูเนี่ยน่าจะเขาไปด้วยกันตลอดอะ
อยากให้เอามาเอาของ
แอแต่เขาใส่ในที่ชุมชนแออัด แต่ของพวกเรามันจะเป็นอะไรไป กันดำมาได้ พอใส่แมสออกมานะ หาแม่ใหม่ก็พอทำได้
หมดสิทธิ์ครับ
หมดสิทธิ์แล้ว รุ่นนี้
ทำไมอ่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วยสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาชมช่องผมครั้งแรกนะครับปั่นจักรยานแล้วได้อะไรครับ
ก็ บันไดด้านได้กับข้าวเนี่ยกับข้าวเยอะด้วยเนี่ยถ้าไม่ปั่นจักรยานก็ไม่ได้ซื้อกับข้าวนะ
ขอบคุณที่ติดตามชมครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ แปวแปวแปว